สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำรวมถึงโรคระบาดด้วยนะครับ ก็เลยเล็งเห็นตรงจุดนี้ก็จะลดค่าครูแล้วก็ค่าทำนายลงให้นะครับ ใครสนใจสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลย ซึ่งเป็นช่วงกลางปีพอดีนะครับ โดยมีการโคจรยกย้ายราศีภาพรวมคือ หก ดวงนะครับ ค่อนข้างมากพอสมควร และมีดาวพุธนั้นย้ายราศีสองรอบอีกแล้วนะครับ เนื่องจากดาวพุธนั้นโคจรย้ายราศีแบบรวดเร็วนั่นเอง เรามาเริ่มต้นกันนะครับ ด้วยดาวประจำราศีเกิดของคุณเลยคือดาวพุธดาวประจำตัวนี่แหละนะครับ ดวงแรกด้วยนะครับย้ายราศีในเดือนนี้ ในวันที่ สอง กรกฎาคม หกสี่ เข้าสู่ราศีเมถุนได้ตำแหน่งเกษตร อ่ะ รอดแล้วนะครับ หลังจากที่ดาวประจำตัวนี้ อื้อหือ คือเดือนที่แล้วอ่ะ บอกเลยนะครับ สองเดือนที่แล้วสิ อ่า เดือนพฤษภามิถุนาเป็นเดือนที่หนักหนาสากันของคนราศีเมถุนมากนะ หนึ่ง อันนี้คือบอก คือบอกไปแล้วในคลิปการพยากรณ์กาลโยค ซึ่งหลายคนไม่ได้ฟังนะครับ เพราะว่ามีคนฟังน้อยมากนะครับ เพราะว่าคือส่วนมากจะชอบติดฟังรายเดือนกันเนาะ แต่ไม่ได้ฟังรายละเอียดเพิ่มเติมที่ผมพูดในคลิปอื่นก็ไม่เป็นไร อ่า ยกตัวอย่างน้ำจิ้มเล็กน้อยมาเพิ่มเติมก็คือสำหรับคนที่ยังไม่ฟังนะครับ ดาวพุธเนี่ยได้ตำแหน่งโลกาวินาศนะครับ หนึ่งปีเต็มตั้งแต่สงกรานต์ปีนี้ หกสี่ จนถึงสงกรานต์ปีหน้าครับ หกห้า ซึ่งมันไปโผล่ใน ทั้งศาสตร์พม่าและศาสตร์ไทยด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตำรา ซึ่งมันจะเป็นภาพรวมระดับกว้างคือ หนึ่ง ปี เรามาฟังความหมายของโลกาวินาศเพิ่มเติมก่อน โลกาวินาศเนี่ยมันหมายถึงคำว่าโลกาหมายถึงโลก วินาศหมายถึงผลเสียหายนะครับ โล โลกาวินาศจึงหมายความว่าผลกระทบจากคนในสังคมในส่วนรวมกระทบถึงเราอีกทีหนึ่ง มันไม่ได้แปลว่าตัวเราเกิดขึ้นเองด้วยตัวเองนะครับ แต่มันหมายถึงคนอื่นเป็นคนกระทำแล้วมีผลกระทบมาถึงตัวเรา หนึ่ง ปีเต็มครับ ต้องระมัดระวังเพิ่งผ่านไปไม่กี่เดือนนี้เองเนาะ ตั้งแต่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ทีนี้คุณจึงต้องระมัดระวังนะครับ พยายามทำอะไรด้วยสติ มีสติก่อนทุกครั้งแล้ว หรือมีการวางแผนก่อนทุกครั้งจะได้รับผลประสบความวงเล็บสำเร็จได้ง่าย ทีนี้เรามาดูในลักษณะที่ เดือนที่แล้วเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยร้ายกาจร้ายไม่รู้จะร้ายยังไงคือ หนึ่ง โคจรถอยหลังหมายถึงทำอะไร ครึ่งๆกลางๆไม่ประสบความสำเร็จง่ายๆหมายถึงต้องรอไปก่อน ช้าอึดอัดยืดยาดยาวนานนะครับ มันคล้ายๆกับคำว่าภพมรณะเลยนะหมายถึงความเสียหายเกิดขึ้นด้วย สอง เจอคู่ศัตรูร้ายกาจตัวฉกาจฉกรรจ์เนี่ยคือดาวราหู พุธราหูคู่คดีความและเป็นพิษเป็นภัยเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาการสื่อสารการพูดการจาการสื่อสารต่างๆเนี่ย ทำให้เกิดเพศเกิดภัยเกิดปัญหาเกิดขึ้น โดยสถิติ สังเกตดูนะครับช่วงนี้ ในช่วงอัดคลิปนะคือมีคนฟ้องร้องเรื่องคดีความเยอะแยะไปหมดเลยในเดือนนี้เพราะเนื่องจากว่า ดาว พุธเนี่ยดาวสื่อสารดาวเอกสารสัญญาเนี่ย เป็นพิษ หมายถึงคนจะมีการฟ้องร้องกันเยอะมากในช่วงนี้นะครับคือมันมันได้ตลอดเวลาเพราะว่าบางทีมันกระทบกับดวงชะตาพื้นกำเนิดของเรา อันนี้คือดวงจรหมายถึงคนส่วนใหญ่โดยรวมแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะจะเกิดคดีความนะครับมันหมายความว่า ตอนแรกมันเป็นแค่การผิดพลาดเรื่องของเอกสารสัญญาหรือคำพูดแต่มันรุนแรงจนถึงอาจจะมีหัวหมอคนตรงข้ามมาหัวหมอ มาฟ้องเราอย่างเงี้ยครับหรือเราอาจจะฟ้องเขาก็ได้นะครับหมายหมายถึงว่าการที่ทำอะไรที่มันไม่โอเคอ่ะเออเพราะว่าดาวกลุ่มกันมั่วซั่ววุ่นวายกันหมดเลยในเดือนที่แล้วเนี่ยทั้งอาทิตย์ทั้งพุธทั้งศุกร์เนาะถูกดาวราหู เล่นงานหมดเลยนะครับอ่วม อ่ะเรามาดูในเดือนนี้รอดปลอดภัยละเข้มแข็งละไปเกษตรละหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงความยาวนานของเราเกิดขึ้นละหมายความว่า ถุงเงินของเราที่เรามีอ่ะคือวาสนาเราเนี่ยเปรียบผมเปรียบเทียบหมายถึงถุงเงินหมายถึงรับโชครับลาภ พร้อมที่จะรับโชครับลาภแล้วนะครับและถุงใบนี้ใหญ่พอที่จะจุทุกอย่างได้เหมือนกับคนที่เข้มแข็งนะครับที่ มีแรงที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมีแรงที่จะทำงานหนักก็ไม่เกี่ยงนะครับแล้วเราก็จะได้ทุกอย่างสมพรปรารถนามันคือจุดตั้งต้นที่เริ่มต้นด้วยความเข้มแข็งนั่นเองเหมือนกับฟ้าเปิดให้เราแล้วนะครับหลังจากที่มีเมฆหมอก ปกคลุมมาระยะหนึ่งเนาะแต่อยู่แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับต่อไปดาวเกตจะย้ายราศีดวงที่สองนะครับในวันที่เก้ากรกฎาคมหกสี่ในราศีสิงห์ภพสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงพี่น้องและคนในสังคม จะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับแต่มีดีและเสีย เราเป็นนักพยากรณ์เราต้องรู้ว่าอันไหนดีอันไหนเสียและสามารถคือในเรื่องเสียมีดีในเรื่องดีมีเสียอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าเราจะกระทำคือหมายถึงว่าความคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำของเราเนี่ย หมิ่นไปทางไหนหมิ่นเหม่ไปทางดีหรือหมิ่นเหม่ไปทางร้ายถ้าหมิ่นเหม่ไปทางในดีเนี่ยก็จะได้รับผล กระทบที่ดีก็คือกุศลกรรมแต่ถ้าหมิ่นเหม่ไปในทางร้ายก็แปลว่าอกุศลกรรม action อย่างไร ผล reaction จะกลับมาอย่างนั้นนะครับอย่าลืมว่า Input เท่ากับ Output ถ้าเราใส่ Input เข้าไปยังไง Output มันก็จะได้รับผลเช่นนั้นตอบสนองมาที่ Input เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นี่คือกฎที่ เขาเรียกว่าเป็นนิรันดร์ก็คือกฎที่เสถียรที่สุดตามพระพุทธศาสนาได้สั่งสอนเรามานะครับ พยายามยึดถือตัวเนี้ยไว้และระลึกถึงเสมอนั่นเอง ตัวผมเนี่ยยึดถือเสมอเลยนะครับ เขาเรียกว่ากฎแห่งความเป็นจริงอันเป็นนิรันดร์นั่นเอง ต่อไปเรามาดูดวงที่สามบ้างอ่ะลืมบอกไปว่าข้อดีของของดาวเกตหมายถึงประสบการณ์ ประสบการณ์ในที่หมายความว่าย้อนอดีตไป เรามีทั้งประสบความสำเร็จและประสบความล้มเหลวมาถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันดีมันร้ายเรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเราเคยเดินทางนี้นะ มันผิดพลาดอย่าทำซ้ำคือมันเป็นครูเราอะเออ คือพูดง่ายๆว่าดาวเกตคือเครื่องมือชนิดนึง หมายถึงประสบการณ์ในอดีตที่เอามาเป็นเครื่องมือในการวัดในปัจจุบันในการ ใช้ชีวิตในประจำวันว่าเราจะตัดสินใจที่จะเลือกทำหรือไม่เลือกทำในสิ่งใด สิ่งใดที่ได้ผลดีประสบความสำเร็จก็ทำต่อสานต่อนโยบายนั้น แต่อันไหนที่ไม่ดีละทิ้งละวางแล้วก็โยนทิ้งไปเลย แต่แต่อย่าอย่าลืมนะ เอาไว้เป็นครูว่าเราเคยผิดแบบนี้ ถ้าเราลืมหมายถึงว่าเราก็จะทำอีกครั้งถูกไหมครับกลายเป็นว่าเข็ดและไม่จำนั่นแหละ ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ต่อไปพอจะเข้าใจนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับย้ายราศีดวงที่สามนะครับในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสี่ เข้าสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรหมายถึงการ วิ่งวนไม่อยู่นิ่ง มันหมายถึงการ action ที่ ดาวอาทิตย์หมายถึงอีโก้หมายถึง ตัวตน ก็คือยึดมั่นในตัวตน ยึดมั่นในศักดิ์ศรีของตัวตนเนี่ย ในอัตตาในตัวตนเนี่ย มันมันมีสองอย่างสองด้าน ด้านหนึ่งหมายถึงการหยิ่งยโสของเราเองเนี่ยทำให้เราปฏิเสธ ความหวังดีกับคนรอบข้าง กับอีกหนึ่งอย่างคือผลกระทบกับคนรอบข้างมาส่งผลถึงเราด้วยการที่หยิ่งยโสทำให้ คนอื่นน่ะ ไม่สนใจทำให้เราอ่ะต้องเหนื่อยเพียงลำพังอะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวมันจะไปต่อกันที่ดาวอังคารเดี๋ยวพูดถึง แต่ความหมายที่แท้จริงมันหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟัน การ ต้องเหนื่อยนะครับในการวิ่งเต้นเพื่อให้ได้มาข้อดีของมหาจักรหมายถึงเป็นตัวแก้ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าผลชะตาใครเป็นดาวกาลกินีนู่นนี่นั่นเนี่ยดาว มหาจักรเนี่ยสามารถแก้ได้ เพราะว่ามันสู้มันฝ่าฟันจนถึงสำเร็จ คือมันเหมือนกับ การทำสงครามแล้วชนะนะครับ แต่มันก็ต้องผ่านสงครามก่อนอะไรแบบนี้ครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าผลผลมันคือชัยชนะครับ เออ ก็แปลว่าโอเค อย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภ ต่อให้เหนื่อยนะ ต้องวิ่งเต้นนะ ต้อง อะไรนะ แต่สุดท้ายผลสำเร็จครับ อืม อันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังเนาะ ต่อไปดาวอังคารจะมีความสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์เมื่อสักครู่นี้ว่ามันผลมันจะเป็นข้อหนึ่งและข้อสอง คือดาวอังคารคือดาวแห่งการ action และอารมณ์ เมื่อโคจร เดินหน้าเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสี่ พร้อมกับดาวศุกร์ เดี๋ยวอธิบายดาวศุกร์ทีหลัง ดาวอังคารเนี่ยนะครับ อยู่ในราศีธาตุไฟกลางธาตุราศีสิงห์ หมายถึง ไฟเสถียร ไฟที่ลุกโชติช่วง ดาวอังคารคือธาตุลม หมายถึงอารมณ์ ด้วยความรวดร้อนรุนแรงของเราเนี่ย รวดเร็ว เลือดร้อน รุนแรง ทำอะไรด้วยร้อนแรงเร็ว จะทำให้ประสบความล้มเหลวได้ง่าย หรือ วุ่นวาย ต้องแก้ไข เพราะอะไร การนำอารมณ์ขึ้นนำชีวิต ไม่ใช้เหตุผลนำชีวิตเนี่ย ปัญหาจะเยอะมาก บอกเลย และประสบความล้มเหลวได้ง่ายด้วย เพราะอะไร การที่เราทำด้วยความร้อนแรงเร็วเนี่ย จะเกิดภัยตามมาในลักษณะที่เปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ครับว่า ไฟเนี่ยคล้ายๆกับเทียนที่เราจุดถูกไหมครับ ไอ้เทียนเนี่ย มันต้องหลอมละลายตัวเองเพื่อให้เกิดแสงสว่าง มันแปลว่าอะไร หมายถึงการกระทำที่ได้เกิดผลประโยชน์ แต่มันทำลายตัวเองด้วย เพราะว่าเราทำผิดทิศผิดทาง ทำด้วยการที่ไม่รอบคอบ ทำอะไรด้วยอารมณ์วิ่งเข้าไปใส่ในสิ่งนั้นเลย กระทำในสิ่งสิ่งนั้นเลย โดยไม่ลืมหูลืมตา อ่า หมายถึงแบบ การที่มันอาจจะผิดนะ แต่เราไม่รู้ไงครับ ด้วยการที่อยากได้อะก็เลยวิ่งเข้าไปทำทันที ก็เลยเกิดผลเสีย คือหลอมละลายตัวเอง ก็หมายถึงว่าผลกระทบถึงตัวเอง ก็คือทำลายตัวเอง รวมถึงเป็นไฟลามทุ่งด้วย เพราะเป็นไฟเสถียร เหมือนกับเทียนมันล้มลง แล้วไปจุดเอาเชื้อเพลิงชนิดหนึ่ง แล้วมันลุกอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าลามทุ่งไปหมด ไอ้คำว่าลามทุ่งอย่างที่บอกไปว่าดาวที่เป็นมหาจักรเนี่ย เราจะหยิ่งอีโก้ด้วยตัวเอง หรือเราทำความเดือดร้อนสู่คนอื่นเป็นวงกว้าง ทำให้คนอื่นตีจากเราไปหมด ด้วยความร้อนแรงเร็วของเราเนี่ย มันจะเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้าง ทำให้หมายถึงผลกระทบที่คนอื่นได้รับจากเรา จากผลกระทบจากเรากระทำ ดังนั้นเนี่ย คนอื่นจะหนีจากเราไปหมด จนเหลือเราเพียงลำพัง หมายความว่าเราต้องบุกบ่าฝ่าฟันด้วย การแก้ไขปัญหาเพียงลำพัง เห็นไหมครับ มันอยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยเลือกแบบไหนทำแบบไหน อย่าไปโทษฟ้าโทษดินโทษเวรโทษกรรมโทษคนพยากรณ์โทษทำไม ในเมื่อเวลาคุณทำคุณไม่เคย คือหมายความว่าไม่มีใครจับมือคุณทำ ไม่มีใคร แบบไปกล่อมคุณให้คุณทำแบบนั้น แต่คุณเลือกด้วยความมีทิฏฐิมานะของตัวเอง ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันจึงหมายถึงว่าการยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง ในอัตตาในตัวตนเนี่ย ทำนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเองก็ได้ด้วย แต่ไม่ได้แปลว่าผลเสียเสมอไป อย่างที่บอกไปว่าถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยด้วยการที่เราหยิ่งผยองด้วยการทำด้วยตัวเอง โดยที่เราไม่ไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับใครนะครับ กลายเป็นว่าผลกระทบนั้นก็จะไม่ถึงบุคคลอื่น มันเดือดร้อนก็เดือดร้อนแค่ตัวเอง แต่ผลสุดท้ายเกิดผลชัยชนะ เกิดความสำเร็จเกิดขึ้น และไม่ต้องเดือดร้อนใครอีกด้วย ดังนั้นเนี่ยคุณควรจะเลือกช้อยหนึ่งมากกว่าที่จะเป็นช้อยสองนั่นเอง ถูกไหมครับว่า ด้วยความหยิ่งอีโก้ทำเพียงลำพังดีกว่าอะไรแบบนี้ครับจะได้ไม่เกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาตามมาเนาะอะไรประมาณนี้ต่อไปมันจะเกิดเหตุการณ์ดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยย้ายราศีพร้อมกันในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมหกสี่ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่า มิตร จะเป็นศัตรู ดาวอังคารกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่มิตรที่ให้ผลประโยชน์ในเรื่องของ buddy หรือเพื่อนคอยช่วยเหลือสนับสนุนทำให้เรานั้นได้อะไรง่ายๆไม่ได้โดดเดี่ยวเพียงลำพังแต่ไอ้คู่เนี้ยด้วยการกระทำอันร้อนแรงของเราเนี่ยอาจจะทำให้หุ้นส่วนแตกได้นะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของปัญหา buddy เนี่ย แตกแยกเลิกลาได้นะครับต้องระวังมันหมายถึงว่ามิตรเป็นภัยนั่นเองคือวันที่ยี่สิบกรกฎาคมเนี่ยจะมีการบังกันสนิทองศามันหมายความว่า ดาวดวงหนึ่งจะให้แสงอีกดาวดวงหนึ่งจะดับนะครับโดยที่ไม่มีดาวดวงนั้นในดวงชะตาณเวลาดังกล่าว จึงต้องระวังสามหน้าสามหลังของวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนั่นก็คือวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมจนถึงวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม อย่ากระทำการดังนี้ หนึ่ง การทำอะไรใหม่ๆนะครับด้วยการที่เริ่มต้นด้วยการมีหุ้นส่วนการทำอะไรด้วยการลงทุนการเซ็นสัญญาการ ลงนามการ เซ็นค้ำประกันห้าม ห้ามลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ห้ามใครยืมเงินให้ใครใครยืมเงินเราอย่างเงี้ยครับมันจะเกิดเรื่องวุ่นวายเกิดเรื่องปัญหาคือหมายความว่าแรกๆก็ดีหลังๆมาก็ปัญหาเกิดขึ้นด้วยการที่แตกคอกันเพราะ มิตรเป็นศัตรูการบังกันของดวงดาวการดับกันอย่างเงี้ยมันคล้ายๆกับสุริยคราสกับจันทคราสนั่นแหละครับว่าการทำอะไรด้วยหลับลวงพังนะครับกลายเป็นว่าเกิดภัยเกิดปัญหาอีกแล้วนะครับทำให้เราอ่ะได้รับผลกระทบจาก มิตร มิตรที่เคยเป็นศัตรูกับหักหลังเรากลายเป็นว่า เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดพูดง่ายๆเนาะจะเป็นลักษณะนี้ระมัดระวังให้ดีอย่ากระทำการใดๆที่ผมพูดมาโดยที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้คือใหม่ๆนะห้ามทำแต่อะไรเก่าๆอ่ะทำได้ตามปกติแต่คนที่มีหุ้นส่วนก็ยังต้องระวังนะครับพยายามจับตา พฤติกรรมของ คู่มิตรเรานะครับภายในเวลาดังกล่าวไม่ใช่แปลว่าตลอดนะอืมก็แค่เวลาดังกล่าวเท่านั้นทีนี้ดาวดวงสุดท้ายคือดาวพุธจะมีการย้ายราศีรอบสองวันที่ยี่สิบกรกฎาคมหกสี่เสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วมีทั้งข้อดีและข้อเสียดาวพุธเนี่ยเป็นดาวหมายถึงสติเนาะหมายถึงความคิด การที่ดาวพุธเสิร์ชหมายถึงคิดไว มนุษย์เราแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคิดไวมักจะทำไวเพราะดาวอังคารก็สนับสนุนมันเป็นเหตุและผลกันเห็นไหมครับดาวพุธพอเร็วปุ๊บดาวอังคารก็เลือดร้อนรุนแรงก็คือทำไวคิดไวทำไวผลเสียหายตามมาแต่มันมีข้อดีอยู่หมายความว่าถ้า ถ้ามีสติทัน ถ้ามีตั้งสติทัน สามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดี ราบรื่น เอาตัวรอดได้ เพราะดาวพุธเป็นดาวเอาตัวรอด เพราะเป็นธาตุน้ำ อย่าลืมว่าดาวอังคารเนี่ยไปโหมให้ไฟรุนแรง หมายถึงร้อนรุ่มสุมทรวงในใจ แล้วดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำ หมายถึงเอาน้ำเย็นเข้ารูปเป็นเกษตรอย่างเงี้ย มันก็ดีเนาะ แต่เข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ย มันก็อยู่ในเรือนธาตุน้ำก็ดีอยู่ หมายถึงถูกธาตุอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามีกำลังระดับหนึ่ง ทำให้เราสามารถใจเย็นลงได้ สามารถคือสติเนี่ยสามารถทำให้เราใจเย็น ทำให้เรารอบคอบ ออก คือก็ได้วางแผนล่วงหน้าแบบเนี้ย ก็สามารถ อ่า แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ทันท่วงทีอะไรแบบนี้ครับ ก็จะอยู่รอดปลอดภัยนั่นเองนะครับ ในเดือนกรกฎาคม หกสี่ นี้ มีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่ว่าเราคิดเราทำแบบไหน แต่ส่วนมากไปในทางดีครับ แต่ มีเล็กๆน้อยๆที่เป็นข้อเสียในรายเดือนนะครับ ก็อดทนเอาหนึ่งเดือนก็ผ่านพ้นไปนะครับ เนี่ยก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ